ก็คลิปนี้
ใบพุ่มพง
ครับ ก็ถือว่าการมาเยี่ยมเยี่ยมดูสวนเนี่ย พ่อคุณวรังสิตบอกว่าใช่เรื่องของเอียงก็ ไบโอเจ็ตทางยอดแล้วก็จะว่าพากันมา เอ่อดูวิธีการทำงานของมัน อะไรอย่างใด แต่ว่าพอเห็นว่ามันเขียวขึ้นกว่าก่อนบ่
แม่นอยู่
กว่าปีก่อนบ่
ใบเขียวขึ้นก็ดีก็ปีไก่อยู่
ปีกายนี่บ่ค่อยบ่ได้ใส่หยังบ่ปีก่อน
หรือว่าเป็นน้ำฝนบ่ตกปีนี้ฝนก็ตกเนาะสองเที่ย
แม่นบ่
แล้ว
อาจจะมีเหตุปัจจัยตัวนี้
ใบมันสิใหญ่ไว้ขนาดที่เสียงว่าให้เป็นน้ำลูกใส่ปุ๋ยของลูกมัน
ใส่ปุ๋ยนำติ
เอาปุ๋ย ใส่
แต่ว่าผิดหูผิดตาอยู่บ่ว่าปีนี้
ปีปุ๋ยตาปีนี้ดีก็ปีไก่อยู่
อ่า
มันไล่ไม่ใบมั้ย
ใบมันเกิดเร็ว
อืม
อ่าแสดงว่าจะปิดได้ยินว่าเขาจะปิดฮอดมันเอ่อเดือนพฤษภา
อืมเริ่มต้นพฤษภา
แต่ถ้าเกิดพฤษภาถ้าเกิดว่าใบมันพร้อมปานนี้ก็คงจะเร็วขึ้นอยู่
แม่นอยู่
คิดเร็วขึ้น
ผมว่าหลังสงกรานต์เนี่ยถ้าหากว่าฝนตกอยู่จังซี่ก็หลังสงกรานต์แล้วสิ
เปิดได้
เปิดเลย
เปิดได้
ก็ประมาณเพียงครึ่งเดือนเมษาปลายเดือนเมษา
อืม
ปลายเดือนเมษา เพราะว่าปีกายฝนบ่ใครลงในปีนี้ฝนลงสองเที่ยว
ปิดปิด มกรานี่ได้กี่บ่ พักแล้วแม่นบ่
กรีดกรีดยังอ่ะกรีดไม่แล้วกรีดอีกเที่ยนึง
อีกเทื่อนึงแล้วก็
วันที่สิบห้ามกรา
แล้วก็หยุดมา
หยุด หยุดเลยสิบห้ามกราขาย
อืม
ครั้งสุดท้ายวันที่สิบสองมกราเหรอ
ตอนนั้นสิบสองมกราได้หลายปานใด ล่าสุดช่วงมกรา
ได้ ร้อยแปดสิบกว่า
ร้อยแปดสิบกว่า อืม
ร้อยแปดสิบกว่าโล
ถือว่านั่นอยู่ สภาพยาง มันดูแลได้เหมือนกันนั่นอยู่
ครับ
ผลตอบแทนผลผลิต
ช่วงเดือนประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยเขาได้หลายได้สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าพฤศจิกา
อืม
พฤศจิกาธันวา
การนั้นมันออกดีอย่าง
ครับ ช่วงนั้นเหตุปัจจัยก็พร้อมนำเนาะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมันมีตัวเรื่องเพิ่มปริมาณอีกอะแฮ่งคัก
เบิ่นว่าตอนนั้น
แต่บางคนช่วงพฤษภาจริงพฤศจิกาธันวาจริงอยู่แต่ว่าบ่ออกก็มี ถ้าเกิดว่าดูแลบ่ถึงดูแลบ่
มี มีอยู่แล้ว
บ่มีตัวที่จะเติมเต็มให้มัน
ครับ
อืม น่าเป็นสวนน่าทึ่งสวนที่นั้น รายละเอียดของยางพาราก็ได้อยากจะให้เขามีความรู้นะ นำเสนอเรื่องสิ่งที่มันจะช่วยให้เขาได้
เราใช้ย่านกลับบ้านจักเสียไปนี่
ก็เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ปะฝรั่งเศสเขาเว้าชัดเจนดีเขาสามารถนำเสนอได้
เอาจักเอาจักภาษา พอจะเป็นเป็นเพียงผู้
ครับ อืม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งกับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับกับศูนย์สุขภาพพืช ORG บริษัทออร์แกนิกไลน์ครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม แปด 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 ศูนย์ นะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม แปด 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 ศูนย์ เรื่องยางยกให้เรานะครับเรื่องยางยกให้เรานะครับปรึกษาเราได้นะครับที่หมายเลขที่ผมแจ้งไป ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม แปด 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 ศูนย์ นะครับ อยากรู้เรื่องยางนะครับ ทางเราช่วยคุณได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นพี่เลี้ยงอีกทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ปัญหาอย่างทุกๆอย่างนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม แปด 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 ศูนย์ ครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม แปด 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 ศูนย์ แล้วฝากกันไว้ครับทุกๆวันอังคารทุกๆวันศุกร์ครับ ที่สาขาอำเภอบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬครับ เปิดห้องเรียนรู้ เปิดโลกนวัตกรรมทางการเกษตร ใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมครับ โทรมาสอบถามได้ก็แล้วกันนะครับ เบอร์โทรที่แจ้งไป แล้วนั่นเอง นะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ ที่ ออร์กาเนลไลฟ์ นะครับ ดอท คอม เข้า Google เข้า YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะทำงานร่วมกับเราทาง Facebook นะครับก็มาสอบถามกันแล้วกันนะกับทีมงานที่ใช่ เลือกทีมงานที่ใช่แล้วเราจะทำให้คุณประสบความสำเร็จกับผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ให้เกษตรกรได้ นะเองนะฮะ สำหรับช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ